สมุนไพรพอนดอร่าครับ หนึ่งปีเต็มที่ผมได้ทำการทดลองสมุนไพรสำหรับคุณผู้หญิง ผมได้ทำการอัดแคปซูลแบบนี้ครับ แล้วไปให้คุณผู้หญิงทานมามากกว่าร้อยคน สำหรับคุณผู้หญิงที่มีปัญหาปวดท้องเมนเป็นตกขาวหนาวในอกมดลูกสกปรกคันภายใน มีกลิ่นภายในช่องคลอดหลวมไม่กระชับ เป็นสิวเป็นฝ้าตกกะ ได้เอาสมุนไพรตัวนี้ที่ผมได้ ปรุงสูตรมานับครั้งไม่ถ้วน เอาไปทานดู ต่างคนก็บอกว่า สมุนไพรตัวนี้ดีจริงๆ บางคนก็หายเป็นปกติ ตลอดระยะเวลาหนึ่งปีนั้น ผมได้พัฒนาสูตรให้ดียิ่งขึ้น จนได้สูตรที่ลงตัวที่สุด ผมจึงได้เอาสมุนไพรตัวนี้นะครับ ไปจดอย.ในนามผลิตภัณฑ์เสริมอาหารพอโนล่านะครับสำหรับคุณผู้หญิงที่ทานสมุนไพรพอโนล่าเข้าไปแล้ว ต่างคนก็บอกว่าดีขึ้นทั้งระบบภายในของคุณผู้หญิง ก็อยากจะให้ คุณผู้หญิงนะครับที่มีปัญหาภายใน อยากจะเอาอยากจะให้เอาไปทานดู อย่าเพิ่งเชื่อถ้ายังไม่ได้ลองต้องพิสูจน์ด้วยตัวของท่านเอง ถ้าถามว่าพอนดาร่าเหมาะสำหรับผู้หญิงแบบไหน ตอบชัดๆไปเลยนะครับว่าพอนดาร่าเหมาะสำหรับผู้หญิงที่ผ่านการทานยาทานอาหารเสริม ใช้ครีมเซรั่มราคาแพงๆมาแล้วมากมาย แต่ไม่เห็นผล เอาพอนดาร่าไปทานนะครับ จบที่พอนดาร่าไม่ต้องทานหลายตัว ฝากไว้ในอ้อมใจของทุกท่านด้วย ผู้หญิงมีครรภ์ห้ามรับประทานโดยเด็ดขาด ขอฝากไว้ในอ้อมใจทุกท่านด้วยนะครับ ขอบคุณครับ